สวัสดีค่ะ ครั้ง ยี่สิบสอง นะคะ ครั้งที่แล้วเรารู้จักตัวเลขระบบฐาน สิบสอง แล้วก็การทำเลขฐาน สิบสอง ให้เป็นฐาน สิบ ด้วยวิธีกระจาย และทำฐาน สิบ ให้เป็นฐาน สิบสอง ด้วยวิธีหารสั้นไปแล้ว เรารู้ว่าตัวเลขของเราเป็นเลขฐาน สิบ มีเลขโดดอยู่ สิบ ตัวคือ ศูนย์ถึงเก้า แล้วก็ให้ A เท่ากับ สิบ B เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ C จริงๆครูเรียนถึงฐาน สิบหก C เท่ากับ สิบสอง B D dog D dog D dog เท่ากับ สิบสาม นะคะ แล้วก็ E เท่ากับ สิบสี่ F เท่ากับ สิบห้า อ่า มันจะเป็นเลข สิบหก ตัวนะคะ ศูนย์ถึงเก้า เป็น สิบ พวกนี้อีก ห้า ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ตัวนะคะ ก็ได้เป็น F มีค่าเท่ากับ สิบห้า จริงๆ สมัยแต่เดิมจะเรียนถึงขนาดนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็เรียนให้นักเรียนพอแตะๆรู้บ้าง ตอนนี้การเปลี่ยน การเปลี่ยนฐานในระบบตัวเลขฐานใดๆ คือถ้าครูกำหนดให้ฐานที่กำหนดให้ให้เป็นฐาน A นะคะ ให้เป็นฐาน A ครูให้เป็นฐาน A และฐานที่ต้องการเนี่ยให้เป็นฐาน B นะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนจากฐาน A เป็นฐาน B ถ้าโดยจะใช้จากฐาน A เป็นฐาน B มันจะมีช่วงที่อยู่ตรงกลางตรงเนี้ยเราจะใช้ฐาน สิบ เข้ามาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นจากฐาน A ขั้นแรกก่อน ขั้นที่หนึ่ง จากฐาน A เป็นฐาน สิบ ด้วยวิธีกระจาย ขั้นที่สอง จากฐาน สิบ เป็นฐาน B ด้วยวิธีหารสั้นนะคะ อ้าว เราลองมาดูตัวอย่างกัน เอา เอานี่เลยนะคะ อ่ะ เราลองดูข้อที่หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ฐานสามนะคะ ฐานสามหมายความว่าค่าประจำหลักมันก็คือสาม ยกกำลังตั้งแต่อะไรคะ กำลังศูนย์ กำลังหนึ่ง กำลังสอง กำลังสาม กำลังสี่ กำลังห้า เราก็ได้ว่าตัวซ้ายสุด หนึ่ง คูณสาม กำลังห้า บวกด้วย สอง คูณสาม กำลังสี่ ลดหลั่นมา บวกได้ หนึ่ง คูณสาม กำลังสาม บวกด้วย สอง คูณสาม กำลังสอง แล้วก็บวกได้ หนึ่ง คูณสาม ตัวสุดท้ายเป็นตัวเลขใส่ไปเลย คือ สอง สาม กำลังห้า มีค่าเท่ากับ สองร้อย สี่สิบสาม สามกำลังสี่คือแปดสิบเอ็ดคูณสองได้หนึ่งร้อยหกสิบสอง สามกำลังสามคือยี่สิบเจ็ด สามกำลังสองคือเก้าคูณสองได้สิบแปด สามกำลังหนึ่งเป็นสามคูณหนึ่งได้สามแล้วก็บวกได้สอง เอาสองร้อยสี่สิบสามบวกหนึ่งร้อยหกสิบสองบวกยี่สิบเจ็ดบวกสิบแปดบวกสามบวกสองได้สี่ร้อยห้าสิบห้า ขั้นที่หนึ่งเราสำเร็จไปแล้ว จากฐานสามเป็นฐานสิบด้วยวิธีกระจาย ได้เป็นเลขฐานสิบคือสี่ร้อยห้าสิบห้า อยากทำให้อยู่ในระบบตัวเลขฐานห้า ก็เอาสี่ร้อยห้าสิบห้าเนี่ยมาหารสั้นโดยห้าเป็นตัวหาร หารได้ก่อนได้เก้าสิบเอ็ดไม่มีเศษ ก็เป็นเศษศูนย์ เอาเก้าสิบเอ็ดหารห้าได้สิบแปดเหลือเศษหนึ่ง เอาสิบแปดหารห้าได้สามเศษสาม เพราะฉะนั้นคำตอบของเราว่าหนึ่งสองหนึ่งสองฐานสามเท่ากับสามสามหนึ่งศูนย์ฐานห้า พอเข้าใจนะคะ ไม่ยากอะไรเลย ที่เหลือก็เราจะได้เป็นการบ้าน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งฐานแปดนะคะ เราก็ดูมีตัวเลขอยู่หกตัว เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าตัวสุดท้ายสุดค่าประจำหลักคือแปดกำลังห้ามันจะลดไปหนึ่ง เราก็ได้หนึ่งคูณแปดกำลังห้า แปดกำลังห้าก็คือ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คูณด้วยตัวเลขถัดมาสามคูณแปดกำลังสี่คือ สี่พันเก้าสิบหก คูณสามได้ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบแปด ต่อมาเลขถัดมาหนึ่งค่าประจำหลักของหลักที่สี่คือแปดกำลังสามคือห้าร้อยสิบสองใส่ไป ต่อมาสี่อยู่ในหลักที่สามค่าประจำหลักคือแปดกำลังสองเราก็เอาแปดกำลังสอง หกสิบสี่คูณสี่ได้สองร้อยห้าสิบหก หลักที่สอง ห้าคูณแปดได้สี่สิบนะคะ แล้วก็หกตัวท้าย เราก็เอา สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบแปด ห้าร้อยสิบสอง บวก สองร้อยห้าสิบหก บวก สี่สิบ บวก หก ได้ สี่หมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เอามาทำเป็นฐานห้า จากฐานแปดเป็นฐานสิบ ขั้นที่หนึ่ง จากฐานสิบมาเป็นฐานห้า เอาห้าไปหาร ห้าหาร สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ได้ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไม่มีเศษก็เป็นเศษศูนย์ เอา เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หารห้าอีก ได้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ นะคะ เหลือเศษสี่ เอา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ หารห้าอีก ได้ สามร้อยหกสิบหก เศษสี่ เอา สามร้อยหกสิบหก หารห้าอีก ได้ เจ็ดสิบสาม เหลือเศษหนึ่ง เอา เจ็ดสิบสาม หารห้าอีก ได้ สิบสี่ เหลือเศษสาม เอา สิบสี่ หารห้าอีก ได้ สอง เศษสี่ เพราะฉะนั้น หนึ่งสามหนึ่งสี่ห้าหก นะคะ หนึ่งสามหนึ่งสี่ห้าหก ฐานแปด เท่ากับ เอาจากข้างล่าง อ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบน สอง สี่ สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ฐานห้านะคะ อันนี้ข้อที่หนึ่งถัดไป ข้อที่สอง ให้ใส่เครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ อ้าว เราก็มาแปลง ฐานห้าให้เป็นฐานสิบ ยี่สิบสาม ฐานห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ บวกสามเป็นสิบสาม ต่อไป หนึ่ง สี่ ฐานหกก็ได้ หก หนึ่ง หก บวกสี่เป็นสิบ เพราะนั้น สิบสาม มากกว่าสิบ เราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ มีสิบข้อ ต่อไปนี้ก็เรียงธรรมดานะคะ นักเรียนก็แปลงเลขฐาน แล้วก็เรียง แล้วก็มี เอ่อ ทำโจทย์อยู่ข้อหนึ่งนะคะ เราก็จบบทที่ เราก็จบบทที่ เอ่อ บทที่สอง เรื่องจำนวนและตัวเลขนะคะ ครั้งหน้าครูจะโหลด อันนี้ก็คือของสัปดาห์หน้าจบบทที่สองนะคะ อ่า แล้วนักเรียนก็ทำชีตส่งครูทั้งเล่มของบทที่สองนะคะ แล้วเป็นอัลบั้มชื่อใครชื่อมันส่งมานะคะ บทที่สามวันศุกร์ วันศุกร์ครูจะเอ่อโหลดไฟล์ส่งไปให้นักเรียนนะคะ เรื่องสุดท้ายไม่ยากนะคะ เรื่องเลขยกกำลังและการประยุกต์ บาง บางทีก็เป็นการคิดง่ายๆแบบเกม ยี่สิบสี่ แล้วแต่เราจะกำหนดเป็นเกมอะไรอย่างเงี้ย เขาสอนวิธีคิดเลขแบบเร็วและง่ายขึ้น แล้วก็การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้านี้ อาทิตย์เนี้ย อาทิตย์ที่ เอ่อ สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบหก ถึงยี่สิบเนี้ย นักเรียนจะต้องส่งการทำการบ้านชุดนี้เสร็จ ส่งวันที่ ยี่สิบสาม ส่ง ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ เอ่อ บทที่ บทที่สอง ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ เราก็จบบทที่สองแล้ว จะขึ้นบทที่สามนะคะ ในสัปดาห์ถัดไป แล้วถ้าจะมีการทดสอบครูจะนัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ